นิกกี้ครับ
ใช่น้องน้องชาย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมเพราะว่าเพราะอะไรหน้า
มารยาท
หน้า หน้าไม่เหมือนกันเพราะว่า
ปั่นจ๊าด
ไม่รู้อ่ะรู้สึกเอ๊ะหรือว่าเหมือนวะ
นางเอกหวานใจนายปีศาจครับ
จริงเหรอ จริงเหรอ
น้องสาวคนสุดท้องพี่นิกกี้
จริงเหรอจริงปะนี่
นางคือใคร
หนู search อยู่นะ
เป็นคนคนเล็กค่ะคนเล็ก
เด็กนอกไม่รู้จัก
แต่แต่หน้าไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่เด็กต้องรู้จักฉันก็ไม่รู้จัก
เกรงใจเจ้าของห้องเขาด้วยครับ อย่าปั่นเยอะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นน้องแท้ๆแกล้งเล่นแกล้งเล่นค่ะ
ไม่เพราะว่าเคยมีเคยชนกับโกลันรอบหนึ่งก็ตกใจเหมือนกัน
บินอีกแล้วนะ สิริเสียงซ้อนค่ะ
ใช
บินอี่กแล้ว พันสอง
ใช่พันสองโหแต่คนดูเยอะมากเลยตกใจแบบเอ๊ะเขากดสุ่มหรือเปล่าหรืออะไรแต่ว่ามันพอวิสุดท้ายแล้วมันไม่อันนี้ก็เลยกดรับ หนูนึกว่าแบบว่ากดสุ่ม น้องชายสุดที่รัก
น้องชายสุดที่รักครับ
ชื่อเรื่องหนังว่าอะไรนะคะหนูขอ
เคนมายุจังห้าร้อยห้าสิบห้า
Summer Night ค่ะ
คือใคร
Summer ไหน
ความลับในคืนฤดูร้อน
แฟนจอมปีศาจ
อืม เดี๋ยวดูสิ
ใครปั่น
เปิดไหม
ความลับในคืนฤดูร้อน
อืมความลับ
มารยาทครับ
เคย
น้องสาวสุดที่รักครับ
อืม
ซีรีชื่อตลกเสียงตลกมากเลยอะ
ขอดูแป๊บ
ตัวละครพฤติกรรมสถานเลิฟนิกกี้ใจเย็นครับ
อะไรนะ
ดูดูกำลังดูอยู่ไม่ไม่ค่อยได้ดูซีมันคือซีซีรีส์ในนี่ใช่ไหม
ผมเป็นเอฟซีครับว่าแต่ชื่ออะไรนะครับ คอยสืบให้หน่อยนางคือใคร
เป็นเรียกว่า influ ได้ไหมคะ
พี่นิกกี้มีพี่น้องหอคอหมดครับ
ดาราสิใช่ไหม
คนโตชื่ออี
เรียกอะไรก็ได้ค่ะ
เล็กชื่อมา
ถ้าเรียกบิบบิบไม่ถนัดเรียก
อย่าปั่น
ที่รักก็ได้
ต้องพิมพ์บิ่มบิ่มนิกกี้ในตอตอครับ
ซีรีส์นี่เล่นซีรีส์เป็นแบบหญิงหญิงนะคะหรือว่าซีรีส์อะไร
แอดดารุมา
ไม่ค่ะไม่เล่นเป็น
หยุดพูด
ปกตินะคะ
แอดวริศจ้ามาแล้ว
อ๋อ หนูว่าหนูต้องปิดซีรีส์
ปกติไม่ค่อยไม่ค่อยปกติก็เลยเล่นเป็นคนปกติบ้าง
คุณย่า สวย หวานใจจอมปีศาจ
ส่งลิงก์มาหน่อยโอเค ไม่หน้าโปรไฟล์มีมีอจอไหมคะ
จีเอ็มเอ็ม
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นแอครองค่ะมีแอคหลักอยู่ชื่อบินบินบัก
อ่าเคนไปดูสิ อ๋อนักแสดง จี เอ็ม เอ็ม หนูแบบตกตกใจมากแบบหลายคนมากที่เดี๋ยวก็ดาราเดี๋ยวก็ พี่ใช่ดาราไหมคะหนูต้องพักนี้ก่อนเลยเพราะว่า เหมือนมากแต่ละคนเลยเขาก็บอกว่าให้ทายใช่หรือเปล่าแต่ละคน คือจำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้สักคนเลย
ข้างนอกกินน้ำก่อน
อ๋อ
เฮ้ยเพลงมันมาก
เป็นเพลงเปิดเพลงขอบคุณติดตามครับ มีมีแบบจะเล่นจะเล่นอีกไหมคะหนัง
เออปีปีนี้ไม่มีแล้วค่ะ
อืม เดี๋ยวเราจำปีศาจหลับอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับสู้กันก่อนฉันกำลังดู
เออพี่ครับพี่
เฮ้ยเอ้ยขอดู teaser ดู teaser
ดูเป็นหนังเลย
ให้น้องขวัญ
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่ากำลังกอดูอยู่ว่าอยู่ตรงช่วงไหน
อุ้ย จะเจอไหมเนี่ย ออกมาแวบแวบ คุณ เอ็ม พี เอ มาดึกนะคะ
เคยบอกมาแล้ว
ว่าเขาไม่ดีใจหรอ
ชุดเขียวกระเป๋าแดงมั้ง โอ้ย
ยังดีที่จำหน้ากันได้
ชุดเขียวกระเป๋าแดงสะพายกระเป๋าสีแดง
ถูกเลยเพราะว่าทั้งเรื่องไม่มีใครชุดเขียวนอกจากยายนี่
อ๋อทำไมทำไมถึงใส่ชุดสีเขียวอ่ะคนอื่นใส่กระโปรงสีแดงใช่ไหม
เพราะว่าเล่นเป็นเด็กอินเตอร์ค่ะคนอื่นเขาเป็นเด็กเอกชน
อ๋อ อ๋อ
เขาให้เราเป็นลูกคุณหนูลูกคุณนายเด็กบ้านรวย ชีวิตจริงกินแกลบอยู่ค่ะ
ครับคนละโรงเรียน
อ่ะเขาบอกให้ act เลย
นี่ <laughs> คนละโรงเรียนเขาบอกคนละโรงเรียนเฮ้ยหนูไม่เคยดูจริงนะนี่ ไม่ดูแหละ
ดูได้เลยอุ้ยขอบคุณค่ะพี่คินาตะ คนไทยใช่
ใช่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  อุ้ยเอ็นดูอ่ะ
ดาราภาคกลางทุกคน
อาคีดน่ารักไหม ช่องจริงอะไรนะคะ
กินบะหมี่เซเว่นอะไรนะคะ
ภาษาไทยเหรอคะ หรือภาษาอังกฤษ
อจอเหรอคะหรืออะไร
เอ่อช่อง
อ๋อช่องจริงใช่ไหม
ใช่
P I M B E A M
อ่า
แล้วก็ B A B ค่ะ อ้าวมี เอฟ ซี ถามว่าหนูเป็นดาราเหรอ นั่น แอคหน่อยอ้าวนั่น
<laughs>
จิ้นเลยดีไหม เออ นี่ไงทุกคนหญิงหญิงกำลังมา
จริงหญิงหญิงกำลังมามาก
นั่น
ต้องแล้วนี่ไงเคนเออลูกก็เข้า
พลอคือชื่อพลอยใช่ไหมคะ นั่นพอลอบิม อุ้ยขอบคุณค่ะพี่เทนช์
เฮ้ย ถามได้ไหมคะเริ่มต้นแบบตอนที่แบบเข้าไปการแสดงนี่ยังไงเนาะตอนแรก
ตอนแรกช่วงนั้นอยู่ประมาณปีหนึ่งค่ะ ก็คือเหมือนแบบเพื่อนก็ไปเหมือนสมัครอันนี้กัน อุ้ยขอบคุณค่ะพี่เทนช์แล้วก็เลยไปกันหมดเลยอะไปกันเล่นๆมันมันเป็นเหมือนโครงการประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปแคสใช่ไหมคะ
ของทีแนนเคียแล้วพอเสร็จปั๊บเราดันชนะ ก็เลยต้องเข้า
แล้วก็ได้รับงานเรื่อยๆใช่ไหมคะหรือว่าไง
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่มาสี่ปี
อืม
มีคนบอกผมตามน้องแล้ว ใช่ทุกคนไปตามคู่จิ้นเราด้วยนะ คู่จิ้นคู่ใหม่ เข้าใจปะเรือลำใหม่กำลังมา พอรอบิม
เขินเลยเขินเลยเขินเลยได้พี่พี่ติดตามด้วยนะเผื่อปีนี้มาแน่หนัง
ค่ะ
น่ารักเนาะ
พี่ปลายฟ้าบอกว่ารู้จักหนูจากประกวดเลยเหรอ นานมากนะเรารู้จักกันมาสี่ปีแล้วค่ะ
อุ้ยคนดังนะนี่ขอบคุณค่ะหนังอะไรหนังอะที่เขาแสดงไงบีมแสดงอันนี้นอนกี่โมงครับแต่ตีหนึ่งแล้ว
อืมเดี๋ยวก็ใกล้นอนแล้วค่ะ
เอ็นดูอ่ะพี่หนึ่งขอบคุณติดตามครับไม่หนูทำตัวไม่ถูกเอาพูดตรงจาจาเฮนน่ารักอ่ะ
นั่นยูริยูริเขาบอก
พี่ก็
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบิ่มไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะไว้เดี๋ยวบิ่มกดติดตามไปก่อนโอเคบาย
ได้เลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ